สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับช่องอีซูซุเซลปอนวันนี้ปอนพามาดูรุ่น สี่ ประตู แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวครับ วันนี้มีแขกรับเชิญครับเป็น
ครับ เซลไมค์ครับผม
เซลไม้ อ่า
ฝากช่องสาระไม้ด้วยนะครับ
โอเค มา collab กันครับวันนี้ก็จะมาช่วยกันรีวิวแนะนำรุ่นนี้นะครับ
<laughs> ครับผม
ก็ทวนนิดนึงของปอนนะครับ จะอยู่ที่อีซูซุนครหลวงสาขาพระรามสองนะครับ
อืม
วันนี้นะครับจะพามาดูเป็นรุ่น สี่ ประตูคันนี้
ครับ
นะครับ สี่ ประตูของเราตอนนี้มี สาม เกรด
อ่า
สาม รุ่นย่อย
ครับ
จะมีรุ่นเริ่มต้นคือเกรด เอส ดี เอ นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เลยจะเป็นเกรด
อ่าเป็นตัวแอล ดี เอใช่
แอล ดี เอ หรือว่าตัวรองท็อป
ครับผม
แล้วก็ท็อปสุดจะเป็นเกรด Z
ตัว Z ใช่
อ่า แต่ตัวนี้ที่เราจะพามารีวิวก็คือต้องบอกว่าใกล้เคียงกับตัว Z ละ
ใช่ ตัวนี้พิเศษด้วยนะครับ ปอน ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้
ครับ โอ้ ต้องบอกว่าตอนนี้รถกระบะครับ โอ้โห ยุคนี้ผู้หญิงต้องขับกระบะได้
ใช่ อันนี้ลูกค้าผมเป็นผู้หญิงด้วย
โอ้ ดีเลยครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานง่ายขับในเมืองสบาย
ครับผมขับง่ายขับง่าย
แล้วก็ต้องบอกว่าเกียร์ออโต้เนี่ยความแข็งแรงไม่ต่างกับเกียร์ธรรมดาเลย
อุ้ยเหมือนกันเป๊ะเลยต่างแค่เกียร์
ทนทานอยู่แล้วนะครับหก speed เดินหน้าเหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราบอกราคานิดนึงนะครับ ถ้าเป็นตัวเกรด เอส ดี เอ เกียร์ออโต้นะครับราคาจะอยู่ที่
ครับ
เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาท
อ่าอันนี้ตัวเริ่มนะ
ในรุ่นสีขาว
ตัวเริ่มออโต้
ถูกต้องครับ แต่ถ้าเป็นเกรด แอล ดี เอ เนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
ใช
ครั่บ แต่ว่าเกรด Z เนี่ยจะไม่มีเกียร์ออโต้
อ่า มีแค่เกียร์ธรรมดา
อ่าจะมีแค่เกียร์ธรรมดา แต่ถ้าเกรด Z ยกสูงจะมีเกียร์ออโต้
อ่า ใช่ ต้องเล่นต้องเป็นยกสูง
อ่าจะเป็นเกรดยกสูงละนะครับ
ใช่ แต่ช่วงนี้ตัวเตี้ยมาแรงมาก
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูแล้วกันเนาะคันนี้จริงๆผมว่าหลายคนคงรีวิวไปแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเรามาแนะนำกันดีกว่าว่า
อ่า
แอล ดี เอ คันนี้แต่งอะไรบ้าง อย่างดูโดยรวมแล้วครับ ถ้าเบื้องต้นเราดูด้วยตาเนาะก็จะเป็นตัวชุดแต่ง S Sporty นะครั่บ
ใช
รอบคันจะมีครอบกระจังด้านหน้ากันชนหน้านะครับ ครอบไฟนะครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับชายบันได
มีตรงเสาอากาศด้วยฮะบอล
โอเค เดี๋ยวเราพาดูทีละจุด ส่วนตัวฝานะครับด้านหน้าตัวนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนเป็นฝาคาร์บอนข้อดีก็คือดูดูดุดัน
สวยมาก ใช่ครับ
ดูทรงแบบแต่งสปอร์ตไปเลย
ใช่
แล้วก็น้ำหนักจะเบากว่าฝาเดิม
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ อย่างถ้าใครออกกับเรานะครับ เราก็จดทะเบียนลงลงสีให้ด้วย
จดสีให้ครับผม
ครับ มาเดี๋ยวพามาดูด้านข้างกันดีกว่า ด้านนี้เลยอ่ะไฟเป็นไงบ้างครับไหมตัว แอล ดี เอ
ตัวไฟจะเป็นตัว แอล อี ดี แล้วครับ อ่า เหมือนเดิมนะครับ หลายๆช่องคงทำรีวิวไปแล้วนะฮะ ไฟก็จะเป็นตัวนี้เลย ตัวเริ่มจะเป็นไฟธรรมดา
เป็นฮาโลเจน
ใช่ครับผม
นะครับนี่ตัวนี้ไฟยาวเลยนะครับ
อ่ามีพร้อมไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยว ครบ
อยู่ด้านข้าง
ครบเซตเลยนะฮะ
โอเค ใครถ้าตัวเริ่มต้นอยากจะแปลงไฟแบบนี้เราก็มีทำคลิปแปลงไปหลายคลิป
ใช่ครับใช่
นะครับ หรือใครที่ออกรถไปแล้วแต่สนใจอยากแปลงหน้าแบบนี้ทำแบบนี้
กลับมาแปลง ได้
ทำได้หมด
อยากจะกลับมาติดชุดแต่ง เปลี่ยนฝากระโปรงก็แจ้งได้เลยนะครับผม
ทักมาได้เลย เดี๋ยวเราจัดการให้
ใช่
มามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าครับ ถัดมา
อ่าตัวแม็กตัวแม็ก
ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าถ้าดูนะครับผมว่าทรงกำลังดีเลย ไม่เตี้ยมากเกินไป
ใช่ครับ กำลังดี กำลังดี พอใส่ชุดแต่งแล้วสวยเลย
อ่าตัวนี้สเต็ปยางเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ อ่า ยางหน้าครับ สองสี่ห้า สี่ห้า ขอบสิบแปด ครับผม
ครับแล้วก็ยางหลังจะเป็น
อ่า
สองเจ็ดห้าสี่สิบ
สี่ศูนย์
ขอบ สิบแปด
ใช่ครับผม
นะครับ มาจะเป็นพร้อมใบพัดนะครับ ใบพัดเจ็ดก้านขอบแดง
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ดุมสีแดงน็อตล้อสีแดง
อันนี้เลือกสีได้นะ ตัวน็อต ตัวดุม จานครอบเบรกเลือกสีได้
อืม
อ่าแต่อันนี้ลูกค้าท่านนี้บอกจัดสีแดงหมดเลย เข้ากับชุดแต่งด้วย
ที่สำคัญนะครับล้อแม็กเราถ่วงล้อให้หมด
อ่า ใช่ครับ
นะครับ ก็คือ
ตั้งศูนย์ให้
อ่าตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนออก ถัดมาด้านข้างนะครับ ตัวสติกเกอร์
อ่านี่สติ๊กเกอร์ของแบรนด์ S Sporty นะครับ
S Sporty Concept ใครใครอยากได้สติกเกอร์ทักมาเลย
ผม
เดี๋ยวเรามีแบบเล่นเกมดีกว่าหลังไมค์อ่าแจกสติกเกอร์
จัดเล่นเกม แจกแค่สติ๊กเกอร์นะฮะ ชุดแต่งอาจจะต้องซื้อเพิ่มเอา
อ่า <laughs> โอเค ถัดมาด้านบนนิดนึงครับ ตัวกระจกมองข้าง
อ่าครับผม
เดิมทีกระจกมองข้างเนี่ย ถ้าเป็นเกรด S จะเป็นสี
สีดำสีดำ
อ่าเรียบๆ
ดำหมดเลย
ถูกไหมครับ ตัวนี้จะเป็นเกรด
อ่า
แอล ดี เอ เนี่ยต้องบอกว่ามีไฮไลท์เพิ่มขึ้นมาตรงไฟ
ใช่ครับ
ด้านข้าง
คือความจริงตัวนี้จะเป็นสีขาวนะฮะ แต่เนี้ยชุดแต่งเขาติดครอบดำมานะครับ จริงๆ ข้างในเนี่ยจะเป็นสีขาวขาวสลับดำ two-tone
อ่าจะเป็น two-tone two-tone ขาวดำนะครับ มาเดี๋ยวถัดมาอีกนิดนึงเดี๋ยว
ลองดูด้านหลัง
<coughs> เราไล่เปรียบเทียบแต่ละรุ่นให้ด้วยเผื่อลูกค้ากำลังตัดสินใจ
นะฮะ อ๋อ ได้ได้โอเค
อ่า ด้านข้างมือจับครับ ถ้าเป็นไงบ้างเอ่ย
ตัวเริ่มเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ
ครับ
จะเป็นดำด้านนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวตั้งแต่เกรด แอล ดี เอ ขึ้นไปอะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
อ่าถ้าเป็นขาวขาวแบบนี้
อ่า ใช่ครับ
บอลบอลแบบนี้เลย
ถ้าเป็นเทาแลมโบก็จะเป็นเทาเหมือนกันใช่แต่ถ้าในเกรดยกสูงจะเป็นโครเมียม
แบบนี้เลย อ่า อ๋อก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีก
ใช่แต่แบบนี้สวยแล้ว
อีกขั้นหนึ่ง
อันนี้แบบนี้สวยแล้ว
โอเคโอ้มีติดกันศาสตร์ให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับอันนี้แถมครบหมดกันศาสตร์ด้วย
โอเค มาด้านหลังนิดนึงครับตัวนี้ตัวนี้คือติดเพิ่มมาในชุด
อันนี้จากชุดแต่ง S Sporty นะครับ ต้องบอกว่าลูกค้าสนใจตัวนี้เยอะมาก ทักมาซื้ออันนี้ ซื้อไปแบบว่าเดียวๆ
ติดได้นะครับหลังไมค์มาได้เลย มาดูด้านท้ายกัน
อ่ะเดี๋ยวต้องแจ้งก่อนว่าจริงๆ ตั้งแต่เกรด แอล ดี เอ ขึ้นไปอะครับ ความจริงจะมีกันชนท้าย มีกันชนท้ายติดอยู่ด้วย แต่เนื่องจากว่าที่เราอยากจะติดตัวชุดแต่ง S Sporty อะฮะ เราต้องถอดกันชนก่อนนะครับ โอเค แต่ถ้าเป็นตัว S นะ ถ้า เอส ดีเอจะไม่มีกันชน
ครับ เอส ดี เอ ก็คือจะโล่งๆนะครับ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวให้ปอนสอน
ไฟก็คือจะเป็นไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี Dual Sonic สองชั้นแบบนี้เลย
ใช่ ถูกต้อง คันนี้ติดนะครับ ชัวร์ล็อกอ่าเป็นตัวล็อกฝาท้ายมาแล้วด้วยนะฮะ ก็คือแถมจากศูนย์เราไปเลยนะครับ มั่นใจได้ว่าไฟท้ายเราไม่หายแน่นอน อันนี้เราติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ลูกค้าเก่านะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนอยากติดทักเข้ามาได้
ทักมาได้ติดได้ทุกรุ่น
ติดไม่ยากครับใช้เวลาติดถ้ามาที่ศูนย์เราจริงๆประมาณสามสิบนาทีก็เสร็จแล้ว
นัดล่วงหน้าก็สิบสิบนาทียี่สิบนาทีก็เสร็จแล้ว
นะครับ เรามีบริการติดตั้งให้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับหรือจะสั่งไปติดเองก็ได้ติดตั้งไม่ยากครับ
ใช่ ก็
ก็ด้านหลังประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเราพาไปดูด้านในต่ออีกดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวดูด้านในกันหน่อย
เนาะไปเชิญครับ
นะครับ ครับ เดี๋ยวมาต่อภายในครับปอนนะครับ จุดขายก็เลยคันนี้ขับได้นะครับ ทุกเพศทุกวัยเกียร์ออโต้นะครับผมอ่ามีทั้งหมด หก speed นะฮะ
ใช่ครับ
เกียร์ของเรานะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์สามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ครับปอน
ถูกต้องครับ
อ่าสำหรับลูกค้าแบบว่าไม่ทันใจอยากจะปรับเปลี่ยนเกียร์เองนะครับ เกียร์ของ อีซูซุทำได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูจุดอื่นต่อนะครับ ก็ รุ่นนี้มาพร้อมจอนะครับ เจ็ด นิ้ว
ครับ
เชื่อม Android Auto ได้ Apple CarPlay ได้ครับ
โอ้
ต้องบอกกันว่าก็คือจอเดียวจบเลยไม่ต้องเปลี่ยนจออื่นแล้วจอศูนย์เนี่ยดีสุดนะครับผม
จบเลย ใช่ครับ นะครับ ที่สำคัญเข้าเกียร์ถอยภาพขึ้นด้วย
อ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู ถ้าสมมุติว่าเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะมีภาพตัดเนี่ยฮะอ่าไปที่ด้านหลังนี่นะครับ ก็จะมีเส้น guideline บอกด้วยนะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะฮะอ่ารอเขากลับไปเกียร์เดิมมันก็จะตัดภาพไปที่วิทยุเหมือนเดิมนะครับผมก็เบื้องต้นก็ภายในน่าจะเห็นกันหลายคลิปแล้วแหละ ก็จะมี multifunction มีอะไรครบหมดนะครับ
ครับ คือคือภายในอ่ะไม่ว่าจะเป็นเกรด S D A L D A หรือ Z
อ่าใช่
โครงสร้างเดียวกัน
คล้ายๆกัน
<coughs> คล้ายๆกันเลย
อาจจะต่างกันที่วัสดุเบาะผ้าเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่าก็ปุ่มนะครับทำ shift lock อยู่ตรงนี้คือบางรุ่นเนี่ยผมไปดูมาครับปอน
ครับ
ปุ่มเนี่ยไปซ่อนอยู่ ไม่รู้
อ๋ออันนี้
สำหรับคนที่ขับเกียร์ออโต้เนี่ยเวลาอยากจะไปจอดขวางเนี่ยมันก็จะหาไม่เจอ
ครับ ครับ
อ่าปุ่มจะอยู่ตรงนี้แหละ
ที่สำคัญอ่ะตัวเนี้ยต้องบอกว่าเกียร์ออโต้เนี่ยเราใส่ระบบช่วยลงทางลาดชันมาด้วย
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อ่าจะอยู่ด้านข้างคอนโซลเกียร์ด้านขวานะครับปุ่มด้านบน
นี่เลย ใช้ง่ายๆ ก็อันนี้เป็นรุ่นสี่ประตูนะครับเบาะหลังแต่รุ่นนี้จะยังไม่มีแอร์หลังนะครับแอร์หลังจะมีในรุ่นของตัวท็อปเลยนะปอน
ใช่ครับ จะเป็นรุ่นเกรด
อ่า
Z
เกรด Z
นะครับ ยกสูง
ใช่ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาจัดโปรให้ดูว่าออกรถนะครับรูปแบบนี้นะฮะใช้เงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูโปรกันครับปอนว่า
จัดไปครับ
รูปแบบนี้แต่งแบบนี้จัดโปรเท่าไหร่ดี
ครับ
นะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าจริงๆลูกค้าคันนี้ของผมเนี่ยเขาดาวดาวดาวค่อนข้างสูงนะครับแต่เรามีโปรอยู่
อืม จริงๆ ถ้าแต่งแบบเนี้ยเป็นผมนะ ผมว่าหน้าดาวหลายแสน
อืมก็ใกล้เคียง
ประมาณแบบแสนหนึ่งแสนสองอะไรอย่างงี้ไหม
อ่ะฟังแล้วอย่าตกใจคันนี้นะครับผมจัดโป้รยัง
โอ อ๋อ
<laughs> คันนี้ผมจัดโปรนะครับสี่หมื่นเก้าพัน
ครับ
ครับปอน
โอ
สี่ห้ มื่นเก้าพัน ถามว่าได้อะไรบ้าง ได้แบบนี้เลย
แต่งให้แบบนี้เลย
นะครับ ชุดแต่ง S Sport ฝากระโปรงชุดแม็กนะครับพิเศษอีกชุดแม็กเนี่ยเลือกลายได้นะปอน
ครับ อืม เลือกลายได้ด้วย
คือไม่จำเป็นอ่าบางคนอาจจะไม่ชอบลายใบพัด
ครับ
อาจจะชอบเป็น ที อี เป็นเวลนะครับแจ้งได้เลยหรือถ้ามีลายพิเศษอยู่แล้วก็ส่งให้เราดูก็ได้
จัดไปครับ
นะครับ จัดอยู่ในงบออกรถเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับโปรเฉพาะช่วงนี้นะฮะแจ้งก่อนเพราะว่าจำนวนจำกัดนะครับเพราะปกติเนี่ยอันเนี้ยเบ็ดเสร็จนะครับแต่งจะอยู่ประมาณ
อ่า
เจ็ดหมื่นเก้าพัน โปรดาวเริ่มต้น
จริงๆปกติเราทำประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน
ใช่
ตอนนี้ก็คือ
มีโปรพิเศษ
โปรพิเศษนะครับก็คือช่วงนี้ต้องบอกว่าลูกค้าเริ่มทยอยกลับมาออกรถกันเยอะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
คิวรถตอนนี้นะครับ ณ วันนี้ประมาณเดือนกรกฎาเนาะที่เราที่เราถ่ายคลิปกัน
ใช่กรกฎาอ่า
ลูกค้าที่จะออกช่วงปีใหม่เริ่มวางแผนทำเรื่องเข้ามาบ้างแล้ว
ใช่ก็มีจองมากันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ่า ใครกำลังวางแผนอยู่ปรึกษาเราก่อนได้เผื่อจะได้ทำไฟแนนซ์รอไว้
ใช่ครับ กลัวรับรถไม่ทันกลัวเอกสารไม่ผ่านปรึกษาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับดีสุดนะฮะแล้วก็ใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางไว้ให้อ่า
ครับ ได้เลยครับผม คอมเมนต์บอกเราก็ได้คอมเมนต์ไว้ให้เรา
ใช่หรือว่ามีคำถามตรงไหนเกี่ยวกับชุดแต่งหรืออยากให้เรารีวิวตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะหาตัวจริงมาให้ดูถ้ามี
ครับ ใช่ครับหรืออยากนัดดูรถที่สาขาพระรามสองเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาครับ
นะฮะ โทรมาได้ อ่าโอเคก็รอบหน้ามีอะไรมาดูนะครับเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกันเรื่อยๆหรืออยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย
ครับ อยากดูรุ่นไหนครับ เกียร์อะไร สีอะไร บอกมาเลย เดี๋ยวถ้าเข้ามาเรามารีวิวให้
อ่าเดี๋ยวเราจัดให้ อ่า
รอบหน้าผม guideline ดีกว่า เราไปพวก โฟร์ wheel ดีกว่า
โฟร์ wheel อ่าแนวออฟโรด
อ่าเป็น ใครอยากอยากดูนะครับ คอมเมนต์บอกหน่อย โอเคครับ
นะ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราขอตัวไปก่อน
ลาไปก่อน อี พีนี้ครับ
นะครับ
สวัสดีครับ